ก็สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ ผม MickMax ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นตัวละครอะไร หรือว่ามารีวิว skin ฮีโร่ตัวละครอะไรนะครับ ก็สามารถมารับชมที่ช่องของผมได้นะครับ แต่ก่อนไปรับชมที่ช่องของผมนะก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงใจให้กับคนทำคลิปนะ ก็ไปรับชมในคลิปกันเลย มาครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นตัวละครชื่อว่า Violet นะครับ ก็มาเล่นในตำแหน่ง carry นะอันนี้ก็ยิงกับใครวะอ๋อทาร่านะไม่ใช่ตัวใหม่ใช่ไหมโอเคเอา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 อย่าติด ดิ
Let me take the shot.
ผมว่าผมจะออกอันนี้ก่อนละกันเพราะเราใช้ skill หนึ่งเยอะไง ออกไปก็ไม่เสียหายแค่เราจะไม่มีรองเท้าไว้วิ่งนิดนึง
I never miss a shot.
ชิ
Aim.
โอเค อาจจะ slow slow นิดนึงนกขอได้ไหมเออได้เว้ยเขาเขาเอาไปเลยเอาไปเลย <laughs> ให้แบบ แบบไม่ติดไม่เต็มใจอ่ะในป่ามันจะมายังวะ ยังมัวแต่โม้ อีกที่ยกสวย ดูเรื่องถือว่ากดสปินไป ยังไม่กลับด้วยนะไม่กลับด้วยนะ จะไม่ติดว่าหิวนะ สวยเกินสวย ก็ไม่กลับไงไม่เป็นไร นายได้เสียสละเพื่อชาติโอ้โหแต่มึงเอา double kill ไปเลยนะเพื่อน เกินไปเปล่าให้ carry กับ mage kill ก็ได้ เดี๋ยวแท้งรวยเกิน
I always find my mark.
ยิงได้ก็ยิงเดี๋ยยิงเป็นเหมือนกันครับ โอ้แต่มันแรงกว่าไง โอ้โหแม่งสี่ก่อนด้วย ไปก็ดิ มายี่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 โดนเดี๋ยวโดน ก็ไอ item ที่เราออกตอนต้นเกมนะคือแบบชิ้นแรกสองชิ้นแรกที่ผมออกมาก็ดู mana เดี๋ยวเราไม่ค่อยลดเลยนะเพราะตัวมันต้องใช้ mana ไอตัวเนี้ย ขอเลื่อนนะ ยิงได้เรื่อยๆยิงไป
Acquiring target.
ผมว่าผมออกคีย์ก่อนแล้วกัน ยิงไปเลยไม่ต้องมาสนใจมานะ โอ้มันตีมังกรว่ะ มันเยอะนะเพื่อน โอ้โหจะหลบซะหน่อย ได้วู้ฮู้ เองจะไม่เสียสละเองจะไม่สูญเปล่าไว้เพื่อน
Let me take the shot.
พอพอคิกซี่พอ โอ้ยึกยักยึกยักยึกยักอยู่โอ้ฟอร์เรนมาว่ะ เล่นไม่ล่าเล่นไม่ล่า แต่เลือดมันโลอยู่เออคิกซี่มันต่อได้สวยอยู่ โอ้โหมันมันแดดไปก่อนไงเฮ้ยใครมาวะ ตายแล้วล่ะ เองก็เหมือนกับตายไปแล้วล่ะแครี่เอ๋ย โอ้ยแทงมันจะตายว่ะไปเลยทาร่าลุยโลด <laughs> ลุยโลด ตัดคลิปได้ตัดไปเลยฮะ ต้องห่วงมานา นาเราเด้งอยู่แล้ว โห ไปดีอย่างงี้ไปดิ ตายไหมเนี่ยโอ้โหรอดไม่รอดรอดอยู่ ก็อยากจะเล่นต่อนะไม่เอาดีกว่า เคลียร์คลิปแล้วกลับบ้านนะกัน เอาเลย ไอไหนเล่ายาฮูโอ้ฟอเรนมา แล้วมันมาลำที่เราไงประเด็นอะไม่ได้ลำที่มัน อืมเราเยอะกว่าเว้ย ห้าห้านี่หว่าไฟห้าแต่มันตายไปแล้วสองสวยอยู่ โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ต้องไปช่วยคิกซี่ โอเค
Let me take the shot.
เข้ากลางเข้ากลาง
I never miss a shot.
ยิงคนยิงคีปยิงหมด เราต้องหาตังค์ <laughs> ป่าเขาแหละโอ้โหป่าเขาสองพันเจ็ดเราสามพันหกอ่ะ โดนยก อือหือแครี่แม่งรอดว่ะ แต่แครี่มันต้องกลับอ่ะ หืมมีตีหน่อยนะมึง ได้ป้อมอยู่ได้ป้อมอยู่ ได้เปล่าวะแต่แครี่กับเมดมันจะมาแล้ว ถือว่าทำได้ดีนะน่ะ ถอยเถอะถอยเถอะ แครี่กับเมดมันมาแล้ว มีสะดุ้งเฮือก ก่อนแล้วแครี่กับเมนมันมา เอ้ยแครี่กับป่ามันมา เก็บเลยทาร่า นี่ Violet อยู่นี่ ถ้าได้ Violet นะ อือหูติดอะไรวะ ฟิกก่อนเพื่อความปลอดภัย เฮ้ยเมื่อกี้ผมติดอะไรอะติผมอะ เกินไป มันจะตายอยู่แล้ว เอาดิ สวย มันติดอะไรวะ กลัวฟอร์เรนมา ฟอร์เรนอยู่กลางไม่ต้องกลัว สวยนะคอส เดี๋ยวอันติซ้ำให้อันติซ้ำให้ ตามสูตรตามนัด เองจะไม่สูญเปล่าเว้ยนะคอส ข้ากลับก่อนนุลามาละกันเจาะเคราะห์ แต่เราจะตีป้อมเบาหน่อยนะ แต่ถ้าตีแทงตีอะไรก็ได้อยู่ก็ได้อยู่อะ อย่างเช่นไอเนี่ยไอฟอร์เรนเนี่ย Nope. ฟิกก่อนนั้นน่ะเอ้ยไม่ใช่ฟิกเดียตีก่อนนั้นน่ะ หลบ โอ้โห แม่งหลบไม่พ้น อะไรวะเนี่ย จะยิงคลิปหรือจะยิงคนวะ ล็อกแล้ว ล็อกแล้ว เฮ้ย โอ้โห มีคนเนียนว่ะ ไม่ได้มอง โทษที โทษ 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 แต่ไม่รอดหรอก ตายอยู่ดี ตามสูตรอยู่แล้ว ก็ตัวนี้มันก็มันปรับมานะ ก็แรงเอาเรื่องอยู่แหละ ยิ่งมีพลังแฝงเงินด้วยนะ เอ้ย พลังแฝงรวยดิมันเงินเลย ขอแดงแล้วกัน จะยิงสโลว์นะ ป่ามันไม่ต้องฟาร์ม ฟาร์มทำไม เดี๋ยวฟาร์มเอง ตีป้อมให้ อืมตายละ หลบอยู่ ไปไหนเล่า เฮ้ย ฟอร์เรน เฮ้ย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 โอ้ยโอ้โห กะว่าจะไม่ตายซะหน่อย ฟอร์เรนแม่งทำเราเอาเรื่องว่ะ ประมาทไม่ได้ มันออกของเหมือนจะแทงนั้นอ่ะ ดีนะเราออกมุลามาสะมาเราก็เจาะเหมือนกัน มันก็เจาะ เออ มันก็เจาะ มันออกตัดเลือดไปด้วยแฮะ
I always find my mark.
ประมาทไม่ได้ละ ตายหนึ่ง ฟอร์เรนอยู่นี่ ไอ้นี่เนี่ยต้องเอาคืน เฮ้ย ทำไมกดโดนแผนที่บ่อยจังวะเพื่อน เอ้ย ไม่ใช่ผมเนี่ย ไม่ใช่เพื่อนอะไรล่ะ <laughs> โทษมั่วไปแล้วผมเนี่ย อติมั่วซั่ว โดนไปดิ นี่ นี่ นี่ขนาดแครี่เปล่าๆเนี่ย โทษทีว่ะ เองก็สุดไป อืม เกือบตายแล้วน่ะ ตีป้อมอยู่ เดี๋ยวเอากลางต่อ มาเยอะ อันนี้มาเยอะ มาเยอะจริง เฮ้ย ฟอลลิงอีกแล้ว แม็กตามว่ะ เนี่ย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  ไอ้นาคอสมันก็ไปนู่นไง ปล่อยป้อมทำไมเพื่อน ไม่น่าปล่อยป้อมเลย อย่าป้อมไปเห็นไหมน่ะ <coughs> เอาดิ มังกรตัวนั้นยังไม่เป็นไอ้มังกรตัวใหญ่ก็ได้อยู่แลกได้อยู่ ก็ขออภัยนะถ้าเกิดมีเสียงรบกวนนะ เดี๋ยวก่อน ไม่ต้องรบกวนแล้ว เอาไอ้ฟอร์เรนก่อน ตัวนี้ต้องเอาอ่ะ ไอ้ตัวนี้หมั่นไส้อย่างรุนแรง อย่าให้มันใช้ตีโดนอ่ะ นี่ขนาดมันตายตัวหนึ่งนะเนี่ย ประมาทไม่ได้นะ ใครเป็นล้วงข้างหลังวะเนี่ย เฮ้ย ทำไมป้อมตีเราวะ ฟอร์เรนยังไม่โผล่นะเนี่ย ผมเล่นไม่ได้เนี่ย ฟอร์เรนยังไม่โผล่เลย นี่ไง มันมาแล้ว ไม่ได้ ประมาทไม่ได้ ต้องฟิกก่อน โห แล้วใครเข้าไปน่ะ ตายนะเว้ย ถึงตายเลยนะ
I always find my mark.
ตายแล้วสองตัว แล้วเขาเกิดด้วยไง ของเขามาแล้ว หมื่นสองเท่ากันแล้ว ดันยาวเลยนะ ใครจะไปกล้ากับฟอร์เรนอะแม่งโคตรผิวเลย อุ๊ย นั่นไง กูทักแค่นั้นมึงจะเอากูถึงตายเลยเหรอวะฟอร์เรน มันก็เกินไป ไม่ตายด้วยไง แต่ผมก็เกือบตายเหมือนกัน เอ๊ะแลกไหม ทำไปเล่นไปนะครับ โดนส่วนนะครับ ไฟแพ้อย่างเงี้ย
Acquiring target.
ทาร่าตายเหรอ ไม่ตายนี่หว่า ถอยก่อนแล้วกัน ได้ เหลือฟอร์เรนตัวเดียว ฟอร์เรนอยู่นู่นอะ มันยังไม่คีบยังไม่มา เอาบูก่อน แวะเอาบูแป๊บ เดี๋ยวฟอร์เรนตัวเดียวน่ากลัวไอ้ตัวเนี้ย อะไร ไปไกลๆก่อน เหยียบไกลๆก่อน อะไร หมั่นไส้นะไอ้ตัวเนี้ย โอเค จบได้ สวย โอเคครับ ก็จบกันไปกับคลิป Violet นะครับ ก็ปรับมาใหม่ก็โหดนะ ขนาดนี้ขนาดได้กำลังแฝงตัวเดียวเนี้ยไม่ได้เล่นป่านะยังโหดขนาดนี้นะ เกิดชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม